ในที่สุดเทพแห่งไฟก็เข้ามาในเกมให้เราเอาไปแง้นเล่นกันสักที ด้วยความสามารถที่หลากหลายของการสำรวจที่รวมความสามารถของตัวละครนัดลันในหลาย ๆ เผ่าเนี่ยเอาไว้ในตัวตัวเดียวเลย อีกทั้งความสามารถในการต่อสู้ที่มีทั้งการทำ damage นอกสนาม การ burst damage ที่แรงมาก รวมถึงการ buff ให้กับทีมด้วย ตัวละครตัวนี้มันจะน่าสนใจมากแค่ไหน วันนี้มาดูกันใน Mavuika Character Guide ถ้าเกิดคุณกำลังมองหาบริการเติมเกมเนี่ยผมขอแนะนำ Melo Top Up นะครับ เติมถูกเติมไวปลอดภัยใช้แค่ UID กับชื่อตัวละครเท่านั้น หากสนใจก็สามารถเข้าไปทักทางเพจหรือแอดไลน์ Melo Top Up ไปได้เลย สามารถไปใช้บริการกันได้นะครับ คือถ้าคุณไม่ว่าอะไรเนี่ยผมขอรีบนิดนึงสำหรับช่วงของสกิล จะได้เอาเวลาในคลิปเนี่ยไปพูดถึงพวกทีมซะมากกว่าเนาะสกิลธาตุของ Mavuika เนี่ยมี 2 แบบ แบบกดแตะจะเสกวงแหวนขึ้นมาข้างหลัง ซึ่งถ้าเกิดว่ามีวงแหวนนี้อยู่เนี่ยมันจะทำให้ Mavuika เนี่ยเข้าสู่สถานะพรวิญญาณราตรี ก็มีหลอดเหมือนตัวละครทั่วไปนั่นแหละครับ ซึ่งในโหมดนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าศัตรูเข้ามาในระยะเมื่อไหร่เนี่ยมันจะโดน damage ไฟตกใส่หัวครับแล้วโดนพร้อมกันทุกตัวถ้าอยู่ในระยะแต่ถ้าเกิดว่าสลับออกนอกสนามก็จะเป็น damage off-field ให้เราด้วย ระยะห่างระหว่างการทำ damage ของ damage ไฟเนี่ยอยู่ที่ 2 วินาที ซึ่งถ้า buff ดีๆเนี่ย damage ตรงนี้ถือว่าค่อนข้างแรงเลย ดูจากในทีมที่มีตัวลดต้านกับตัว buff โบนัส DMG เยอะๆก็ได้ อันนี้คือสกิลแค่เลเวล7เองนะ ส่วนอีกแบบหนึ่งคือการกดค้าง การกดค้างจะทำให้ Mavuika เนี่ยขึ้นไปขี่บนมอเตอร์ไซค์ ซึ่งในโหมดนี้เนี่ยมันจะเปลี่ยนการโจมตีปกติชาร์จโจมตีแล้วก็ทุ่มโจมตีให้เป็นความเสียหายไฟหมดเลย ส่วนรูปแบบของ damage ที่ออกไปเนี่ยตีปกติก็จะนับเป็นตีปกติชาร์จตีก็จะนับเป็นชาร์จตี ส่วนทุ่มตีก็จะนับเป็น damage ทุ่มตีครับ ส่วนรูปแบบการทำ damage ผมแนะนำให้คุณกดชาร์จตีเอาครับ มันจะเป็นท่าในการหมุนควงแบบนี้ คือมันจะหมุนไปเรื่อยๆจนกว่า buff พรวิญญาณราตรีมันจะหมดอะที่แนะนำแบบนี้เพราะว่าตัวคูณของชาร์จตีเนี่ยมันแรง ยิ่งกด ulti ก็ยิ่งแรงเลย ส่วนตีปกติไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ ส่วนทุ่มตีนี่ก็ยิ่งไม่ค่อยแนะนำเลย เพราะว่ามัน cancel การทุ่มตีค่อนข้างยาก หรืออาจจะ cancel ไม่ได้ด้วยซ้ำซึ่งในระหว่างที่กดสกิลธาตุเนี่ยไม่ว่าจะเป็นแบบไหน ถ้าเกิดว่าคุณสลับตัวออกเนี่ยระหว่างอยู่บนมอไซค์กับไม่อยู่บนมอไซค์เนี่ยพอสลับออกปุ๊บมันจะเปลี่ยนไปเป็น damage off-field ทันที ฉะนั้นไม่ต้องลงมอไซค์ก่อนแล้วค่อยสับออกนะ คือกดสกิลธาตุไปแล้วกด ulti ไปแล้วจะสลับออกเลยก็ได้ ส่วน ultimate เนี่ย Mavuika จะทำการกระโดดขึ้นไปบนฟ้าแล้วก็ฟาดลงมา 1 ที ซึ่งความเสียหายตั้งต้นมันจะประมาณ 7-800%ตอนนี้ผมอัพเวล 7 มันอยู่ที่ 667 เอง แต่ว่าถ้าอัพเต็ม 10 น่าจะประมาณ 800ละมั้ง โดยตัวคูณหลักแล้วเนี่ยมันก็ดูไม่เยอะมาก แต่ว่า mechanic อย่างหนึ่งของ ulti Mavuika ก็คือนางไม่ใช้พลังงาน แต่ว่าจะใช้แต้มที่เรียกว่าจิตวิญญาณต่อสู้ จิตวิญญาณต่อสู้สามารถเก็บได้ 2 แบบก็คือ 1 คือเมื่อตัวละครในทีมเนี่ยทำการโจมตีปกติ 2 ก็คือเมื่อตัวละครในทีมมีการกินเกจพรวิญญาณราตรี สามารถเก็บได้สูงสุดเนี่ยถึง 200 แต้ม แต่ว่าตัว Mavuika เนี่ยคุณจะสังเกตเห็นว่านางสามารถกด ulti ได้ตั้งแต่เก็บถึงครึ่งหลอด หรือก็คือจิตวิญญาณต่อสู้ 100 แต้ม คือจะกดเลยก็ได้ แต่ผมแนะนำให้คุณเก็บเต็มไปเลยดีกว่า ข้อดีของการเก็บเต็ม 200 แต้มเนี่ยมันคือมันจะทำให้ damage ที่ Mavuika ฟาดลงมาเนี่ยมันแรงขึ้น ซึ่งแรงขึ้นอีกถ้าเกิดว่าอัพเต็มนะน่าจะประมาณ 580%ครับ บวกกับ 800%ตั้งต้นเนี่ย damage สกิลนี้เกือบ 1,400%นะ เก็บให้เต็มดีกว่า อีกอย่างหนึ่งคือมันจะมี passive ผู้นำของ Mavuika เวลา Mavuika ใช้ท่าไม้ตายใช่ไหมมันจะ buff โบนัส DMG ให้กับเพื่อนร่วมทีมครับ โดยจะ buff ตามแต้มจิตวิญญาณต่อสู้ที่ใช้ใน ulti นั่นเอง ยิ่งคุณใช้เยอะ buff ก็ยิ่งได้เยอะ จะ buff ได้สูงสุดเนี่ย 40%เพราะงั้นถ้าเกิดว่าคุณเก็บเต็ม 200 แต้มเนี่ยจะได้ 40%แล้วมันจะค่อยๆ น้อยลงเรื่อยๆ ตามระยะเวลาการใช้งานจนเหลือศูนย์นั่นเอง แรงเลยแล้วก็ค่อยๆเบาลงนั่นเอง เพราะงั้นถ้าเกิดว่าคุณเก็บ ulti Mavuika ครึ่งหลอดหรือคือ 100 แต้มเนี่ยมันจะได้แค่ 20%ครับ ฉะนั้นควรเก็บให้เต็มไปเลยนะ แล้วก็ ulti เนี่ยนอกจากจะมีการทำ damage แล้ว แล้วก็การ buff ใน passive แล้วเนี่ย เวลาคุณกดไปเนี่ยมันจะมีช่วงระยะเวลา 7 วินาที ที่แต้มพรวิญญาณราตรีมันจะไม่ลด สังเกตจากการที่หลอดมันจะเป็นหลอดเรืองแสงแบบนี้ จะสังเกตว่าแต้มเนี่ยมันไม่ลดลง และช่วงที่แต้มมันไม่ลดลงเนี่ยมันจะทำให้การโจมตีปกติ และก็การชาร์จโจมตีของตัว Mavuika เนี่ยแรงขึ้นตามจิตวิญญาณต่อสู้ที่เก็บมา ซึ่งก็ช่วยเพิ่มตัวคูณของการชาร์จโจมตีได้เยอะมากๆ ฉะนั้นเวลาคุณกดสกิลธาตุกด ulti แล้วต่อด้วยการหมุนชาร์จโจมตีเลยเนี่ย คุณจะรู้สึกว่าชาร์จโจมตีคุณมันแรงกว่าปกติ ถ้าเกิดว่าขึ้นขี่แบบธรรมดาแล้วหมุนเนี่ยเบาลงเยอะเลย ฉะนั้น ulti เนี่ยนอกจากจะใช้ในการกด E กด Q ออกเลย มันสามารถใช้ในการกด E กด Q แล้วก็เล่น on field ต่อได้ด้วยเหมือนกัน ส่วนเรื่องที่คนสงสัยกันว่าจะเก็บยังไงให้เต็มเนี่ย กรณีแรกก็คือใส่แค่ Mavuika ตัวเดียว อันนี้คือจะเก็บยากมากถ้าเกิดว่าในทีมของคุณอ่ะมันไม่มีตัวที่ตีปกติรัวๆ มันจะเก็บได้จากการที่ Mavuika ใช้หลอดพรวิญญาณราตรีของตัวเอง มันจะทำให้ ulti เต็มช้ามากครับ แถมมันจะไม่ถึง 200 แต้มด้วยนั่นเอง ถ้าเกิดว่าคุณมีเป็นซีโรเนนเนี่ยแค่ 2 ตัวครับซีโรเนนกับ Mavuika 2 ตัวเนี่ย ulti เต็มแน่นอน เพราะว่าตัวซีโรเนนเนี่ยคือเตะ 2 รอบแล้วหลอดมันจะเด้งหายไปเลย มันคือการกินทั้งหลอดครับ ว่าง่ายๆ คือถ้าเกิดว่ากดใช้ ulti ไปปุ๊บ Mavuika มี0แต้มใช่ไหมแล้วซีโรเนนออกมาเตะเปี้ยง1ทีเนี่ย Mavuika จะได้ ulti ครึ่งหลอดเลยก็คือ 100 แต้ม ในระหว่างระยะเวลาการใช้งานสกิลของตัว Mavuika เองเนี่ยมันก็จะขึ้นมาอีกครึ่งหลอดครับทำให้มันเต็มพอดีนั่นเอง ในส่วนของคินารีเนี่ยจะไม่เร็วเท่าของซีโรเนนเพราะว่าซีโรเนนมันเตะปุ๊บหลอดมันหายไปเลย ของคิราลีมันก็จะค่อยๆกินเหมือนกัน แต่ว่าถ้าเกิดว่าใช้คู่กับ Mavuika แล้วก็กินพร้อมกัน 2 ตัวเนี่ยเพราะว่าคิราลีกินจากนอกสนามได้ มันก็จะทำให้เก็บ ulti ได้เร็วพอๆกันแหละครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งที่ใช้นอกสนามได้จะเป็นโอโรรอน แต่ว่าโอโรรอนเนี่ยถ้าใช้คู่กับ Mavuika แค่ 2 ตัวเนี่ย ulti มันจะไม่เต็ม 200 ครับ มันจะปริ่มๆไปปลายหลอดอ่ะ ก็คือเกือบเต็มแต่ก็ยังไม่เต็มอยู่ดี แต่ถ้าเกิดว่าคุณใช้กับตัวนันรันตัวอื่นอย่างเช่นชัสกา โมลานีหรือคินิชที่เป็น on-field อย่างเงี้ยมันก็ขึ้นอยู่กับว่าตัวละครตัวนั้นเนี่ยตีปกติรัวแค่ไหน อย่างสมมติคุณใช้กับคินิชเนี่ยคินิชมีการยิงไปด้วย แล้วก็เหวี่ยงตัวไปด้วยใช่ไหมอันเนี้ยก็จะขึ้นเร็วหน่อยมันก็จะทำให้เต็มง่ายขึ้น แต่ถ้าเกิดว่าใช้กับโมลานีตัวเดียวหรือชัสกาตัวเดียวเนี่ยมันก็จะเต็มยากขึ้นครับแต่ว่าส่วนใหญ่เวลาเราใช้กับโมลานีเราจะมีซีโรเนนไปด้วยฉะนั้นอันเนี้ยจะไม่มีปัญหา แต่ตัวของชัสกาเนี่ยแล้วแต่นะว่าในทีมใส่ตัวนัดรันเพิ่มไปอีกตัวนึงหรือเปล่า ถ้าไปแค่ชัสกากับ Mavuika เนี่ยมันก็อาจจะไม่เต็มนั่นเองแต่คือกดได้แต่ไม่เต็มเนาะกลุ่มดาวของ Mavuika ก็ไม่ได้จำเป็นจะต้องเปิดขนาดนั้น C1 เนี่ยคุณเปิดมาคุณจะได้ขีดจำกัดเพิ่มขึ้นอีก 120 หน่วย แล้วก็อัตราการได้รับจิตวิญญาณต่อสู้ใน ulti เพิ่มขึ้น 25%แล้วก็ damage ที่จะเพิ่มขึ้นมาจะมาจากการที่ Mavuika เนี่ยได้รับพลังโจมตี 40%เวลาได้รับจิตวิญญาณต่อสู้นั่นเอง จริงๆผมอยากเปิดมาก อันนี้เป็นข้อน่าเสียดายอย่างหนึ่งคือ Mavuika เนี่ยเวลาเอาไปสำรวจเนี่ยถึงแม้ว่า C0 เนี่ยมันจะขับได้นานแหละ แล้วก็มันจะช่วยลดระยะเวลาการสลับตัวแบบโฟจิสตันด้วย ยิ่งเล่นกับตัวชัสกาเนี่ยมันแทบจะอยู่บนฟ้าได้ตลอดเวลาเลย แต่ก็เสียดายที่เวลาเอาไปขี่รถบนพื้นดินเนี่ยแล้วเวลาคุณบิดคันเร่งขึ้นเนี่ยมันจะกินหลอดเร็วมากทำให้คุณสามารถขี่มอเตอร์ไซค์ได้แป๊บเดียวเอง เป็นข้อน่าเสียดายอย่างหนึ่งซึ่งผมไม่รู้ว่าไอ้120 แต้มจาก C1 เนี่ยจะช่วยให้ขับได้นานขึ้นแค่ไหนอะเนาะ C2 คือมันจะได้พลังโจมตีพื้นฐานเพิ่มขึ้นอีก 200 หน่วย พลังโจมตีพื้นฐานนะครับ base ATK base ATK มันคือตัวเลขขาวตัวข้างหน้านะครับซึ่งข้อดีมันคือยังไง ข้อดีมันคือดีกว่า Flat ATK ตรงที่มันจะผ่านตัวคูณพลังโจมตีเปอร์เซ็นต์ยิ่งคุณมี base ATK เยอะ แล้วคุณมีพลังโจมตีเปอร์เซ็นต์เยอะเนี่ยมันก็จะทำให้ตัวบวกไปที่เป็นเลขเขียวเนี่ยเยอะขึ้นนั่นเอง ฉะนั้นการที่มันบวกพลังโจมตีพื้นฐาน 200 หน่วย แล้วคุณใส่พลังโจมตีเปอร์เซ็นต์อยู่แล้ว หรือมีอะไรที่บวกไปพลังโจมตีเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันก็จะได้เยอะขึ้นโคตรๆนั่นเอง แล้วก็ C2 เนี่ยเวลาใช้งานแบบ off field เนี่ยมันจะมีการลดพลังป้องกันศัตรู 20%ครับ ส่วนอีกอันนึงก็คือล้อโลกันเวลาขี่มอไซค์การโจมตีปกติกับชาร์จโจมตี แล้วก็ damage จาก ultimate เนี่ยมันจะสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้นครับ โดยการโจมตีปกติจะแรงขึ้น 60%ชาร์จโจมตีจะแรงขึ้น 90%แล้วก็ ulti จะแรงขึ้นอีก 120%ของพลังโจมตี คืออันนี้เป็นตัวคูณเพิ่มเข้าไปอีกนะ ส่วน C4 เนี่ยโบนัส DMG ที่ buff จาก passive 40%เนี่ยจะไม่ลดความเสียหายแล้วครับ ก็คืออยู่ 40%ตลอดเวลา ได้บวกอีก 10%จาก 40 เป็น 50 ด้วย ส่วน C6 ก็เป็นเพิ่ม damage แล้วก็เล่นเป็น main DPS หลักได้ดียิ่งขึ้นนั่นแหละเนาะขออนุญาตข้ามแล้วกันนะ ถัดมาคืออาวุธกับ artifact เนาะผมจะแบ่งเป็น 2 อย่างนะ ให้ดูอย่างแรกก่อนก็คือเวลาคุณเอาไป off field ทีมที่ใช้เนี่ยก็เป็น Mavuika ซีโรเนนอเล็กชิโนแล้วก็คาซึฮะเนาะใช้อเล็กชิโนเป็นตัว on-field ส่วน Mavuika เนี่ยออกมาแค่กด E กด Q burst แล้วก็ออก แล้วก็เป็น damage off field นั่นเองขอไม่พูดเยอะแล้วกันเพราะว่าอาวุธมันเยอะมากนะครับผมทำมาค่อนข้างเยอะ มันจะมีเป็นอาวุธประจำตัวมีบีคอน ขวานนาเวีย ดาบคินิชเลดฮอนอิโตะมีวูฟมี BP เก่า 5 stack แล้วก็1 stack นะดูดีๆ มีแบ็คคลิปที่0 stack นะครับแล้วก็มีดาบ craft ของนัดลันนั่นเอง กรณีนี้มีแค่ damage สกิลธาตุแล้วก็มีแค่ damage ของ ultimate เนาะส่วนเซต artifact เนี่ย 4 ชิ้นของ Obsidian ได้ damage เยอะสุดครับแต่ แต่ก่อนเลยก็คือเซตมันเนี่ยเน้นใช้บนสนามทั้ง 2 ชิ้นและ 4 ชิ้นเลยสำหรับ Obsidian ถึงมันจะดูแรงก็จริงแต่ว่ามันติดอยู่บนพื้นฐานที่ว่าคุณต้อง cri เพราะว่าเซตนี้คุณทำ cri ไม่เท่าเพื่อน เพราะว่าเซต4มันบวกให้ เวลาคุณเอา on-field มากด ulti ให้คุณกดสกิลธาตุไปก่อนแล้วค่อยกด ulti ให้มันกินพรวิญญาณราตรีไปแป๊บหนึ่งแล้วมันจะได้ cri rate เวลากด ulti ไปมันจะ cri 100%แน่นอนถ้าเกิดว่าคุณทำ cri rate มา100อะนะส่วนเวลาหลังจากกด ulti เสร็จคุณต้องเอาออกครับพอคุณเอาออกเนี่ยเซต4เนี่ยมันจะออกผลแค่บนสนามเท่านั้น ถ้าเกิดว่าอยู่นอกสนามแล้วกินพรวิญญาณราตรีเนี่ยมันจะไม่เพิ่ม cri rate ให้ฉะนั้น cri rate คุณจะหายไป 40%นั่นเอง ถ้าเกิดว่าคุณโชคดีแล้วมัน cri มันก็แรงครับ เพราะว่า cri damage คุณเยอะ แต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่อยากเสี่ยงดวงเท่าไหร่ ไปใส่ยำเอาก็ได้ ยำเป็น 2 พลังโจมตี 2 ไฟก็ได้ครับ หรือจะใส่เป็น 4 ฮีโร่ก็ได้ ไอเซตฮีโร่ Cinder City เนี่ย ถ้าเกิดว่าในทีมไม่มีคนใส่ก็ใช้ Mavuika ใส่ก็ได้ครับ แล้วก็balance cri ดีๆ แต่ถ้าเกิดว่าในทีมมีคนใส่แล้วไปใส่ยำเอาก็ได้ครับสำหรับการเล่นนอกสนามนะ บอกแล้วนะ ดูดีๆ ฟังผมด้วยว่า Obsidian มันใช้นอกสนามแล้วมันไม่ค่อยดี ยกเว้นคุณโชคดีแล้วคุณใช้ cri rate ติดตัวแล้วมัน cri ได้เฉยๆ ไม่เอาแบบว่าดูแค่ตัวเลขแล้วมาบอกไอ้หมอนี่มันมั่ว ไม่เอานะขอร้องเลย อีกแบบหนึ่งคือคุณเล่นเป็น on-field คุณเล่นเป็น on-field ทีมที่ใช้ของผมนะจะใช้เป็น Mavuika ซิโลเนนฟูริน่าแล้วก็เบนเน็ตนั่นเอง อาวุธก็มีประจำตัวบีคอนขวานนาเวียเหมือนเดิมเลยอันนี้ แล้วก็มีวูฟที่แรงขึ้นมาหน่อยเพราะว่าอันนี้เราใส่เป็น4 Obsidian ทำให้เราไม่ค่อยขาด cri rate เท่าไหร่ยิ่งเราดันพวก cri damage พลังโจมตีหรือโบนัส DMG ขึ้นมาได้เยอะๆเนี่ยอาวุธนั้นมันก็จะดีไปเลย ถัดมาคือ Rain Slasher ไอ Rain Slasher เนี่ยมันก็ดีแหละครับ แต่ผมขอบอกกรณีไว้หน่อยก็คือคุณจะต้องระเหยเท่านั้น อย่างสมมติผมใช้เป็นฟูริน่าเนี่ยมันก็มีซีฟู้ดในการแปะให้แต่มันไม่ได้แปะได้ตลอดนะ ยกเว้นคุณโชคดีซีฟู้ดมันตีเรียงต่อกันน่ะก็คือเกรดน้ำฟูริน่าก็ยังจะพอทนได้อยู่เวลาคุณชาร์จตี Mavuika ใส่ แต่ที่สำคัญก็คือเวลาคุณกด ulti คุณจะต้องระเหยนะไม่งั้น damage ลดหายหวบเลยครับถ้าใส่อาวุธนี้แล้วไม่ระเหย หรือตีตัวที่ไม่ติดน้ำอะนะถัดมาก็คืออาวุธประจำตัวคีนิชถัดมาอีกก็คือดาบแจกที่เป็นดาบดอกไม้ กรณีเดียวกับของ Rain Slasher เลยแต่เบากว่านะ ถัดมาก็เป็น BP 2 stack เนาะแล้วก็มี Red Horn สุดท้ายก็เป็น Black Cliff นั่นเอง ส่วนเซต Artifact เนี่ยแน่นอนว่าใส่เป็น4 Obsidian ครับ เพราะว่ามันดีสุดแล้วครับ มันไม่มีเซตไหนสู้ได้หรอกถ้าเกิดว่าคุณจะเล่น On Field ของตัวละครนัดรันที่เป็น damage นะ ในส่วนของเซต Obsidian เนี่ยมีข้อควรระวังอย่างหนึ่งคือคุณจะต้องกด E ก่อน แล้วให้มันกินพรวิญญาณราตรีไปก่อนรอบหนึ่งแล้วค่อยกด ulti เวลาคุณเล่นเป็น main DPS เนี่ยอย่าลืมว่าเวลาคุณกด ulti เนี่ยหลอดพรวิญญาณราตรีมันจะไม่ถูกกินนะครับฉะนั้น4 Obsidian มันจะมีปัญหาในการใช้ไปแป๊บหนึ่งก็คือ cri rate คุณจะหายไป 40 แวบหนึ่งอ่ะก่อนที่มันจะเริ่มกลับมากินพรวิญญาณราตรีครั้งหนึ่งฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณเล่นโดยการกด ulti เปิดแล้วค่อย E ทีหลังเนี่ยคุณจะไม่มี cri rate บวก 40 นะครับคุณจะต้องกด E ก่อนแล้วค่อยกด ulti ถ้ากด E ก่อนแล้วค่อยกด ulti ก็คือ buff cri rate มัน 6 วิ แต่ว่า ulti ของ Mavuika มันจะไม่กินแต้ม 7 วิ ฉะนั้นมันจะมี downtime ประมาณ 1-2 วินาที ที่คุณจะไม่มี cri rate 40 บวกให้นั่นเอง ฉะนั้นกด E ก่อนค่อยกด ulti นะ มันจะไม่ได้แก้ได้ 100%แล้วมันจะโอเคขึ้นครับ มันจะได้ไม่มีปัญหาเรื่องกด ulti ไปปุ๊บชิปหายแล้ว cri rate ไม่บวกให้ ถือว่าเตือนแล้วนะ เวลาเล่นก็อย่าลืมกด E แล้วค่อยกด ulti เด้อ ไม่งั้นคุณก็ไปดูในช่วงทีมก็ได้ เวลาผมเล่น Mavuika เป็น main DPS แล้วใส่เซต4 Obsidian ใช่ไหมผมจะกด E ก่อนแล้วกด Q ก่อน แล้วคุณก็ไปดูเองแล้วกันว่าตรงไหนมัน cri บ้าง ตรงไหนมันไม่ cri บ้างเพราะตัวผมอะ cri rate ติดตัวน้อยมาก มันมีแค่ 46 เองตอนได้ buff แล้วมี 86 เนาะ ฉะนั้นโอกาสติด cri ตอนที่ cri rate 40 มันหายมันจะน้อยมาก แต่ส่วนตัวผมเล่นมาเนี่ยมันโอกาสมันไม่ cri มันก็มีน้อยอยู่นะ ส่วนใหญ่จะ cri ตลอด ส่วน main stat เนี่ยชิ้น 4 ก็ใช้เป็นพลังโจมตีเปอร์เซ็นต์อันนี้เหมือนเดิมเลย ส่วนชิ้น 5 เนี่ยก็ใช้เป็นโบนัสไฟนะครับแล้วก็พลังโจมตีเปอร์เซ็นต์ก็ได้แต่ว่าโบนัสไฟแรงกว่านะ ส่วนชิ้นหมวกเนี่ยก็อันนี้แล้วแต่ละกันว่าใส่เป็นเซตอะไร ถ้าเกิดว่าใส่เป็น4 Obsidian เนี่ยก็ใช้เป็น cri damage ถ้าเกิดว่าใส่เซตอื่นก็แนะนำเป็น cri rate มากกว่าเนาะ sub stat เนี่ย ER ตัวนี้ไม่ต้องหาเนาะเพราะว่าไม่ได้ใช้ก็หาเป็น cri rate cri damage พลังโจมตีเปอร์เซ็นต์แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครจะทำระเหยเนี่ยมี EM ติดไว้ก็ได้ แต่ว่าไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่ เอาเป็นพวก cri กับพลังโจมตีเปอร์เซ็นต์ดีกว่า ส่วนทีมเอาเป็นว่าพูดถึงทีม DPS Main DPS ก่อนละกันเนาะสำหรับคนอยากเล่น Mavuika เป็นตัว on field เนี่ยทีมแรกที่เล่นได้เนี่ยก็จะเป็น Mavuika ซิโลเนนคิดลาลีแล้วก็เบนเน็ตนั่นเอง ทีมนี้สามารถทำละลายได้ครับด้วยตัวของคิดลาลีซึ่ง damage ของ ulti เนี่ยใครอยากเห็น damage เวอร์ๆแรงๆเนี่ยทีมนี้ถือว่าเป็นทางเลือกที่ดีมากๆ มีตัวลดต้านอย่างซิโลเนนอยู่แล้ว buff damage 40%ก็มีคิดลาลีก็สามารถใส่เซตฮีโร่ได้เหมือนกันก็เลือกเอาสักตัวหนึ่งแล้วกันเพราะยังไง 2 ตัวนี้ก็ไม่ได้มี damage เสริมอะไรที่เยอะมากมายอยู่แล้วคิลาลีก็ไปเน้น EM เอาโล่แล้วก็ทำ damage ได้นิดหน่อยเนาะส่วนเบนเนตก็มา buff ATK นั่นเองแล้วก็ damage Mavuika ที่ออกไปถ้าเกิดว่าติดเป็น melt เนี่ยคือมันแรงมากเลยนะเว้ยมันแรงแบบวายป่วงมาก แต่อาจจะไม่ได้แบบว่าติด melt ได้ตลอดนะครับเพราะว่ามันไม่ได้มี potential ในการแปะธาตุน้ำแข็งได้ดีขนาดนั้น ยิ่งเราเล่นตัว on field ที่เป็นตัวทำ damage แบบทีๆอย่างเงี้ยยังไงน้ำแข็งมันติดไม่ค่อยทันหรอกครับมันจะได้แค่ช่วงเปิด ulti แล้วก็ช่วงตีแบบว่าหมุนๆรอบแรกๆแค่นั้นแหละที่เหลือก็เริ่มจะไม่ melt ละทีมถัดมาเนี่ยก็ไม่ต้องกังวลเรื่องปฏิกิริยามากเพราะว่ามันเป็นทีม mono ไฟใช้ 2 ตัวเป็นตัวลดต้านเหมือนเดิมก็คือเซโลเนนคาซึฮะคู่เดิมเลย ทีมนี้จะเล่นง่ายกว่าทีมเมื่อกี้แล้วก็ถ้าถามนะส่วนตัวผมชอบเล่นแบบนี้มากกว่า เพราะว่า damage มันไม่แกว่งครับ มันเท่าเดิมแบบล้วนๆเลยแต่มัน set up ง่ายด้วย แล้วก็เวลาเจอตัวแบบว่ามอนที่มันต้านไฟเยอะๆหรืออะไรพวกนี้มันก็ไม่มีปัญหาเหมือนกันครับ ปัญหาอย่างเดียวก็คือวงเบนเน็ตครับ ด้วยความที่ตัว Mavuika เนี่ยมันต้องปั่นปั่นปั่นไปเรื่อยๆ แล้วแม่งต้องมานั่งปั่นอยู่บนวงเบนเน็ตเนี่ยเป็นอะไรที่แม่งน่ากำหมัดสุดๆแต่มันก็ช่วยไม่ได้ครับเพราะว่ามันไม่มีตัว buff อะไรที่มันจะแรงกว่าเบนเน็ตแล้วถ้าเกิดว่าเล่นทีมที่ไม่ใช้พลังโจมตีเนาะถัดมาคือทีม Overload ครับเป็นตัว main DPS แล้วก็ Overload ไปด้วยเนาะทีมก็ใช้เป็นโอโรดอนเชฟฟรูดมาแทนคาซึฮะกับซิโลเนนเมื่อกี้ครับมันก็จะเป็นทีมที่ถูกลงมา แต่ถามว่ามันดีกว่าทีมเมื่อกี้ไหมก็ไม่หรอกเพราะว่าทีมเมื่อกี้ดีกว่าอยู่แล้ว ถ้าเกิดว่ามีเชฟฟรูด C6 เนี่ยก็อาจจะโอเคขึ้นมานะแต่ส่วนตัวผมไม่มีไงผมก็ได้แค่นี้แหละแล้วก็ทีมสุดท้ายเป็นทีมที่ผมใช้ในการ test damage ก็คือผมรู้สึกว่าถ้าเกิดว่าคุณอยากจะเล่นเป็น hyper carry ที่ ระเหยได้ทำ damage แบบมีตัวคูณของปฏิกิริยาเพิ่มเนี่ยทีมนี้ก็เป็นตัวเลือกที่ดีครับเพราะว่าเรามีฟูริน่าในการ buff มีซีฟู้ดในการแปะน้ำและอีกอย่างหนึ่งคือเกจน้ำเวลา Mavuika ไประเหยเนี่ยเกจน้ำมันไม่ได้หาทันทีครับมันโดนระเหยหนึ่งรอบมันจะกระพริบก่อนฉะนั้นมันจะทำให้ตัว Mavuika เนี่ยมีโอกาสในการระเหยได้หลายรอบใน rotation เดียวนั่นเองไม่เหมือนของตัวคิดลาลีแต่ว่าเวลา set up เนี่ยคุณอาจจะต้องปรับเป็นเสา heal ระหว่างเสา heal กับซีฟู้ดบ่อยหน่อยเพราะว่าไม่งั้นซีฟู้ดมันจะแปะน้ำรัวๆมันจะทำให้ตัวของเบนเน็ตหรือ Mavuika เนี่ยแปะเกจไฟไม่ได้แล้วพอแปะเกจไฟไม่ได้ซิโลเนนไม่ได้เตะใส่ไฟเนี่ยมันก็จะ damage ไฟหายไปเลย 40% จะน่าจะต้องปรับบ่อยหน่อยถ้าถามถึงความเล่นง่ายผมยังเชียร์ mono อยู่ไอ mono ไฟคาซึฮะซิโลเนนเนี่ยยังง่ายที่สุดอยู่แต่ถ้าเกิดว่าใครมีฟูริน่าแรงๆมีกลุ่มดาวฟูริน่า buff ได้เยอะๆอะไรแบบนั้นน่ะทีมนี้ก็โอเคเหมือนกันครับไม่เชื่อคุณก็ดู damage ระเหยที่มันสามารถทำได้ดิหรือ damage pure ๆของไฟ pure ๆก็ได้แรงนะบอกไปเลยในส่วนของการเล่นเป็น off-field เนี่ยผมขอไม่แยกเป็นแบบว่า timestamp ให้นะคุณฟังยาวไปเลยเพราะว่าผมอาจจะพูดทีมละนิดอะพูดทีมละเยอะๆไม่น่าไหวว่าทีมแรกเปิดด้วยทีมนาเวียครับนาเวียดีขึ้นยังไงปกติเราใส่เป็นเซียงหลิงใช่ไหมแทนตำแหน่งของ Mavuika ตอนนี้ก็เอา Mavuika มาใส่แทนเซียงหลิงไปเลยข้อดีก็คือ damage ง่ายกว่าอีกอย่างหนึ่งคือมันไม่ระเหยอยู่แล้วเซียงหลิงก็ไม่ได้มีข้อดีอะไรไปมากกว่า Mavuika ถ้าเกิดว่าไม่ได้ระเหยทีๆฉะนั้นตัว damage ของ Mavuika เนี่ยถ้าทำสุดจริงๆเนี่ยมันก็ถือว่าแรงครับเป็น damage ไฟ pure ๆที่แรงมากๆอีกอย่างหนึ่ง damage burst ในตอนกด ulti เนี่ยมันถือว่าช่วยในการทำ damage ได้เยอะมากๆคือมันตุบทีนึงมอนเลือดไม่เยอะมากก็มีดุ้งเหมือนกันนะเว้ย ulti Mavuika นี่แรงจริงถ้าเอามาเป็นตัว burst คุณก็แค่กด E กด Q แค่นั้นครับแล้วก็เอาออกไปเลยนาเวียคุณก็จะแรงยิ่งขึ้นไปอีกครับเนื่องจาก Mavuika นอกจากมี damage ส่วนตัวกับ ulti burst ให้แล้วเนี่ยมันยังมี buff อีก 40% ครับฉะนั้นนาเวียได้ประโยชน์เห็นๆนะครับ damage ทีมเยอะขึ้น damage นาเวียเยอะขึ้นยกระดับไปอีกขั้นหนึ่งแล้วสำหรับทีมนี้ถัดมาเป็นทีมชัสกาคราวก่อนในคลิปชัสกาเนี่ยผมเคยบอกเอาไว้ว่าถ้าเกิดว่าอยากจะเล่นเป็น Reverse Melt ชัสกาจะต้องรอตัวไฟที่แปะไฟที่ไม่ใช่เซียงหลิงอ่ะมาก่อนซึ่งพอตัว Mavuika มาเนี่ยถามว่ามันดีขึ้นไหมมันก็ดีขึ้นครับถูกต้องกูจะเล่นตัวสุดท้ายเป็นคิดลาลีหรือจะเล่นเป็นเบนเน็ตก็ได้แล้วแต่เพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยผมจะบอกว่าทีมนี้ damage มันเยอะขึ้นอยู่กับดวงอีกทีนึงอยู่ดีเพราะว่าอย่าลืมว่าทีมเนี้ยมันไม่ครบธาตุเนาะ3ธาตุฉะนั้นกระสุนนัดที่3เนี่ยมันจะมีโอกาสออกแค่ 66% เท่านั้นถ้าโชคดีมันก็แรงครับถ้าโชคร้ายมันก็เบาลงเยอะเลยแหละแต่ถามว่ากระสุนที่เป็นธาตุน้ำแข็งสามารถละลายหรือ reverse melt ได้ถี่ไหมถี่ครับแต่ว่าข้อเสียคือถ้าเกิดว่าคุณใส่เป็นคิดลาลีเนี่ยคิดลาลีจะไม่มีลดต้านน้ำแข็งนั่นเองมันจะมีแค่ไฟกับน้ำครับฉะนั้นทีมนี้อาจจะใส่เป็นเบนเน็ตดีกว่าแต่ถ้าเกิดว่าใส่เป็นเบนเน็ตคุณก็ต้องอยู่ในวงแม่งอีกทีหนึ่งอยู่ดีฉะนั้นถ้าเกิดว่าแนะนำเป็นทีมชัสกาเนี่ยผมแนะนำเป็น Mavuika ฟูริน่าแล้วก็คิดลาลีไปเลยคิดลาลีเนี่ยมีความสามารถในการลดต้านให้ไฟกับน้ำซึ่งเป็น damage ของฟูริน่าแล้วก็ Mavuika ไปด้วยแถมเป็น damage ของชัสกาเองด้วยทำให้ทีมนี้เนี่ยมันมี damage ที่เยอะมากๆเวลาคุณยิงออกไปข้อเสียคือไม่มี heal ครับฉะนั้นเหมือนเดิมคุณอาจจะต้องปรับเสาฟูริน่าบ่อยหน่อย แต่ว่ามันไม่ต้องเป็นห่วงอย่างหนึ่งคือตัวชัสก้าเนี่ยมีโอกาสโดน damage น้อยมาก จากการโดนมอนตีนะ ถ้าเกิดว่าเป็นมอนที่ไม่ได้ยิง projectile อะไรมาใส่บนฟ้า อีกอย่างหนึ่งคือเรามีโล่คิลารี ซึ่งโล่คิลารีเนี่ยต้องบอกว่าก็ถือว่าดูดีกว่าที่คิดเอาไว้ ผมคิดว่ามันจะบางกว่านี้ แต่ว่าก็ยังโอเคอยู่นะถือว่าช่วยกัน damage ได้เยอะเลย ถัดมาคือทีมคินิชทีมคินิชก็เหมือนเดิมครับ เป็นทีมเผาไหม้เนาะ แต่อาจจะกำหมัดนิดนึงเวลาเจอมอนห้องบน เพราะว่ามอนห้องบนไอตัวนี้มันชอบมุดหนีใช่ไหมพอแม่งมุดหนีเท่านั้นแหละมึงเอ้ย คินิชกูแม่งกลายเป็นสไปเดอร์แมนเลย ซึ่งถามว่ามันดีกว่าตอนใส่โทมะในตำแหน่งของ Mavuika ไหมดีกว่าอยู่แล้วครับ damage ของคินิชเนี่ยมันเพิ่มขึ้นแน่นอน แต่ว่า damage เอมิลี่จะลดลงครับ เพราะว่าเราต้องโยกไปใส่เซต4ดีบูดเนื่องจากมันไม่มีคนใส่เนาะส่วนตัว Mavuika เนี่ยก็ต้องใส่เซต4ฮีโร่แต่เวลาเจอมอนที่มันอยู่ไม่สุขหรือมันตีเรารัวๆเนี่ยมันจะมีความน่ารำคาญมากเพราะว่าเราต้องอยู่บนพื้นเบนเน็ตไปด้วย ฉะนั้นก็จะเป็นที่มาของอีกทีมหนึ่งที่ผมมองว่าคุณน่าจะไปเล่นทีมนี้มากกว่า ก็คือ Mavuika โทมะ คือคุณยอมเสีย buff เบนเน็ตไปเลยถ้าเกิดว่าคุณเจอมอนที่มันน่ารำคาญแล้วมันตบคุณรัวๆหรือคุณโดน damage เยอะๆหรือโดนตีแล้วกระเด็นแล้วมันออกวงเบนเน็ตจนน่ารำคาญอ่ะกูก็มาใช้นี้ทีมนี้ก็ได้ ทีมนี้คุณจะได้เอาโทมะเนี่ยไปใส่ดีบูดได้แล้วก็เอมิลี่จะได้กลับมาแรงเหมือนเดิม ส่วนตัว Mavuika ก็ใส่แบบเดิมครับ ส่วนตัวคินิชเนี่ย damage มันลดลงอยู่แล้ว แต่อย่างน้อยก็มี Mavuika เนี่ยมาช่วยทำ damage ทดแทนให้ แล้วก็ buff ในส่วนที่เบนเน็ตมันขาดหายไปได้ แต่ว่าถึงแม้ buff มันจะเป็นคนละอย่างก็เหอะ คือมันแย่อย่างหนึ่งคือ buff เบนเน็ตมันหายไปจริงๆนั่นแหละ แล้วมันเบาลงเยอะเลยครับ ไม่ต้องสืบเลยอะ buff เบนเน็ตหาย แต่เชื่อผมเถอะว่าถ้าคุณเจอมอนที่มันน่ารำคาญอะคุณไม่อยากเล่นเบนเน็ตหรอก ส่วนทีมเบอร์เจียนที่ผมไม่ได้ test แฮะ ถัดมาเป็นตัวนัดรันอีกตัวหนึ่งที่ดูดีขึ้นแน่ๆก็คือมูลนี มูลนีเนี่ยคืออย่างที่ผมเคยบอกไปว่ามันขาดตัวแปะไฟดีๆ มันถึงจะใช้กับทีมซิโลเนนที่มีลดต้านได้ ฉะนั้นตอนนี้ตัวแปะไฟดีๆที่ไม่ใช่เซียงหลิงที่ต้องการแบบว่าตัว gen พลังงานมาแล้วเนี่ยแน่นอนว่ามันดีขึ้นอยู่แล้วครับ มันก็จะทำให้มูลนีคุณสามารถระเหยได้ง่ายขึ้น ระเหยได้ทุก rotation เพราะว่าตัว Mavuika เนี่ยไม่มีปัญหาเรื่อง ulti แล้วก็การแปะไฟนอกสนาม แต่สุดท้ายแล้วก็ยังมาใช้คู่กับตัวไม้อยู่ดี เช่นถ้าคุณมีเอมิลี่เนี่ยมันก็จะดีครับเพราะว่าเอมิลี่ก็จะช่วยเสริม damage ได้ เนื่องจากมอนมันติดเผาไหม้ตลอดเวลาอยู่แล้ว เวลาที่เอมิลี่ทำ damage ฉะนั้นก็จะเป็นตัวหนึ่งที่สามารถแบบยกระดับขึ้นไปได้อีก หรือใครจะเปลี่ยนตัวของเอมิลี่เนี่ยไปเป็นเซียงหลิงเหมือนเดิมก็ได้ แต่ก็ระวัง gen พลังงานไม่พอนะ แต่อย่างน้อยตอนนี้ก็มี 2 ตัวช่วยกันในการแบบว่าแปะไฟไปด้วย จะใส่เป็นนาฮิดะก็ได้ครับ แต่เตือนอย่างหนึ่งคือระวังตาย เพราะมันเผาแรงชิบหายเลย ถัดมาคือทีม Overload แต่ว่าเป็นตัว Off Field นะ ก็เราจะใช้ตัวอะไรก็ได้ อย่างเช่น ผมก็ใช้อเล็กชิโนเป็น On Field แทน Overload ก็ถือว่าดีครับ damage อเล็กชิโนมันแรงโดยส่วนตัวอยู่แล้ว มันก็คล้ายๆกับการเล่นทีมเป็นซีโรเนนคาซึฮะนั่นแหละ แต่ว่าใช้เป็น Overload แทน ก่อนหน้านี้มันก็เล่นได้ครับ แต่ว่าณตอนนี้ก็คือพอมีตัวนัดรันมาเนี่ย คุณก็สามารถเอาตัวนัดรันไปใส่เซต4ฮีโร่ได้ ทีมนี้มันก็จะได้โบนัส damage เพิ่มขึ้นอีก 40%ซึ่งก็แรงขึ้นไปอีกนั่นเอง ฉะนั้นก็ถือว่ามาช่วยยกระดับอย่างหนึ่ง คือคุณไม่จำเป็นจะต้องใช้โอโรรอนก็ได้นะ แต่ว่าผมแนะนำให้คุณใช้เพราะว่ามันจะได้ช่วย Mavuika ในการเก็บ ulti นั่นเอง หรือถ้าใครแบบว่าทีม Overload แม่ง ถูกไปว่ะเป็นคนรวยกูก็ไปใช้เหมือนเดิมครับซีโรเนนคาซึฮะแต่ว่าคุณก็เปลี่ยนจากเบนเน็ตเนี่ยมาเป็น Mavuika แทน ถามว่ามันดีขึ้นไหมแน่นอนว่าตัว damage อเล็กชิโนมันจะลดลงนิดหน่อยครับ สิ่งที่ได้ทดแทนมาคือ damage Mavuika ที่โคตรแรงแทนคุณครับตัวลดต้านไฟมันมี 2 ตัวในทีมนี้ โบนัสไฟมันบวกอีก 80 แถม Mavuika มาบวกอีก 40 ให้เป็น120ทั้ง ulti ตัว Mavuika ทั้ง damage off-field Mavuika บวกกับที่ท่านพ่อยืนตีไปเรื่อยๆเนี่ย oh my god แรงชิบหายว่าง่ายๆคือคุณไม่ต้องอยู่บนพื้นเบนเน็ตด้วย แล้วมันก็แรงกว่าการใส่เบนเน็ตและให้ท่านพ่อแรงคนเดียวด้วย ฉะนั้นทีมนี้ก็ยิ่งเก่งขึ้นไปอีกนั่นเอง และสุดท้ายก็คือตัวอวยผมนั่นเอง และตอนนี้ก็คือในที่สุดมันก็ full team แล้วเว้ยทุกท่าน ทีมที่เล่นก็เป็นนาฮิดะหรือจะใช้เป็นเอมิลี่ก็ได้ครับ เกิดว่าแบบว่ามอนมันมี damage เยอะแล้วเราต้องมาโดนเผาไหม้แรงๆอีกก็ไม่ไหวเหมือนกันเนาะ แต่ถ้าเกิดว่าอยากรีด damage ก็เป็นนาฮิดะก็ได้ เอานาฮิดะ buff EM Mavuika buff โบนัส DMG ซีโรเนนมาลดต้าน ดีกว่าใส่เป็นโทมะเบนเน็ตนะครับ เพราะว่าไม่ต้องอยู่บนพื้นเบนเน็ตด้วย เล่นที่ไหนก็ได้ มี buff EM ให้อยู่แล้ว มี buff โบนัส DMG เพิ่มมาอีก 80% คือ uppercut ทีแม่งแทบจะเป็นไซตามะ มอนตัวไหนที่มันเลือดไม่เยอะมาก แม่งแทบจะโดนแบบ One Punch Man แล้วก็ต่อยบุ้งแม่งหายไปเลย การ uppercut ที1 500,000 160,000สำหรับตัวลิสลี่เนี่ยถือว่าเป็นอะไรที่ชื่นใจมากๆนะครับ ปกติก็ทำได้แหละแต่มันต้องยืนบนพื้นเบนเน็ตแล้วก็ buff ฟูๆอะแต่ตอนนี้คือทั้ง damage off-field damage เผาไหม้แล้วก็ damage ตัว DPS หลักเราเนี่ยมันสามารถทำ damage ที่ไหนก็ได้โดยไม่ต้องติดอยู่บนพื้นเบนเน็ตแล้วเว้ยแค่นี้ก็รู้สึกว่าแบบโอ้ชื่นใจสุดๆอะนี่คือทีมทั้งหมดที่ผมลองมาให้สำหรับตัว Mavuika เมื่อคงใช้ได้เยอะกว่านี้แหละครับแต่แค่นี้ก็จะไม่หวั่นไม่ไหวแล้วครับแค่ทำในส่วนของอาวุธกับ flag ก็ต้องทำ2แบบแล้วครับคุณถ้าผมเอาทุกทีมเอาทุกอย่างมาให้ดูเนี่ยผมว่านะว่าคลิปเสร็จเดือนหน้าแน่เลยสำหรับตัวนี้ผมคงไม่ต้องพูดเยอะเนาะว่าจะต้องเปิดหรือไม่เปิดเพราะว่ามันกี่ปีแล้วล่ะที่มันจะมีตัวไฟ off-field ออกมา1ครั้งเนี่ยไฟ off-field มันอาจจะไม่ได้แรงมากถ้าเกิดว่า buff มันไม่เยอะ อย่างเช่นในทีมที่มีลดต้าน 2 ตัวอะไรแบบนั้นอ่ะอาจจะเป็น damage ที่แบบดูปกติดี แต่อย่าลืมว่าตอนนี้เรายังอัพได้ไม่เต็มนะครับ ตอนนี้มากสุดก็อัพได้แค่กันแค่เวล8ไม่ใช่เหรอของผมก็แค่เลเวล7อยู่เลย ส่วน ultimate ตัวนี้เนี่ยแรงมากนะครับ แรงจนแบบคือแม่งแรงเลยแถมมันกดได้ทุก rotation นะเว้ย แถมมี buff damage ให้ทีมอีก ฉะนั้นก็กดไปเถอะ แต่ถ้าเกิดว่าใครอยากจะเอาไปเล่นเป็น on-field เนี่ย ผมก็ส่วนตัวผมนะ ผมมองว่ามันไม่ได้ขี้เหร่เลยในการเอาไปเล่นเป็น on-field นะ จะไม่ได้จบเร็วหรืออะไรมาก เพราะว่าส่วนใหญ่จะเป็นตัว burst แล้วก็เอาไปเสริม damage กับทีมอื่นซะมากกว่า แต่โดยส่วนตัวผมมองว่านี่ขนาดเกิดมาเป็นตัว off-field ยังทำ on-field ได้ขนาดนี้ผมว่ามันก็โอเคมากๆแล้วนะ หรือใครจะรอ rerun ก็ได้ครับ แล้วแต่อันนี้ไม่ว่ากัน คลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้ครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า วันนี้ขอตัวก่อนแล้วครับ ผมขอบคุณมากครับ